หน้าหนาวนี้ถ้าเพื่อนๆมีเวลาไปเที่ยวเขาค้อสักหนึ่งวัน เพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ไหนกัน วันนี้โชคกะหลอดขอแนะนำสวนดอกไม้4แห่งให้เพื่อนๆได้รู้จัก แล้วเพื่อนๆจะได้รู้ว่าที่เขาค้อไม่ได้มีดีแค่หมอกนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชคกะหลอด Channel และวันนี้เราอยู่กันที่เขาค้ออากาศเย็นๆแบบนี้ เราจะพามาดูดอกไม้กันค่ะ คนละ20 บาทค่าเข้าดูดอก Cosmos กันค่ะ การเดินทางมายังสวนดอก Cosmos นั้นง่ายๆเลย แค่เลี้ยวจากถนนสี่แยกมายังเขาค้อเพียงแป๊บเดียวก็เจอ หาง่าย อยู่ติดถนนใหญ่ด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะที่นี่ ทุ่งดอก Cosmos ค่ะ ทุ่งดอก Cosmos ที่นี่กว้างใหญ่มาก มีพื้นที่กว่า 4 ไร่ ดอก Cosmos มีสีฟุ้งฟิ้ง ทั้งสีขาวเหลืองชมพู มีขอนไม้ยักษ์กับชิงช้าเก๋ๆให้นั่งชิคๆ มองดูดอกคอสมอสพลิ้วไหวตามสายลมด้วยนะ เหมาะกับคู่รักที่จะมาท่องเที่ยวหรือสาวๆที่ชอบเซลฟี่เป็นอย่างมาก โดยดอกคอสมอสจะเริ่มบานให้ชมในเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์นะคะ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมทุกวันไม่เว้นวันหยุดตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 5 โมงเย็นเลยนะคะ ขากลับใครติดใจความสวยงามมีเมล็ดพันธุ์ของดอกคอสมอสขายด้วย และที่สำคัญที่นี่เขามีร้านไว้สำหรับฝากท้องอีกต่างหาก แล้วก็มาต่อกันที่สวนดอกเก๊กฮวยค่ะ เราเคยกินกันแต่น้ำเก๊กฮวยที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วหวานๆกับน้ำแข็งเย็นๆชื่นใจ แต่อันนี้ ดอกค่ะ ดอกเก๊กฮวย ไม่เคยเห็น ได้เห็นก็วันนี้ละค่ะ เหลืองอลามไปหมด กอดดอกเก๊กฮวยเขาค้อที่นี่ปลูกดอกเก๊กฮวยไล่ระดับตามความชันของเขา มีพื้นที่มากพอที่จะกระจายกลุ่มนักท่องเที่ยวให้ได้เก็บภาพกันอย่างสบายๆ ใครที่จะมาถ่ายภาพแนะนำให้มาในช่วงเช้าหรือช่วงเย็น เพราะจะถ่ายรูปออกมาได้แสงสวยกำลังดี ดอกเก๊กฮวยจะเริ่มบานตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมเพียงปีละครั้งเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดเลย และที่ทุ่งดอกเก๊กฮวยนี้ มีชาดอกเก๊กฮวย ต้มใหม่ๆอุ่นๆ ให้เราได้ชิมฟรีกันอีกด้วยนะคะ
เฮ้ยที่นี่เขามีหมวกให้ยืมใส่ด้วยนะ นอกจากจะมีหมวกให้ยืมถ่ายรูปแล้ว เขาก็ยังมีตะกร้าดอกไม้ให้ถ่ายรูปด้วย และดอกไม้ก็ไม่ใช่ดอกอะไรค่ะ คือดอกเก๊กฮวยของเขานั่นแหละ แต่ว่ามีอันเดียวนะคะ แล้วก็แบ่งๆกันใช้ค่ะ <laughs>
ขากลับอย่าลืมซื้อผลิตภัณฑ์จากดอกเก๊กฮวยกันด้วยนะคะ
แล้วเราก็มาอยู่กันที่จีโน่คาเฟ่กับดอกไฮเดรนเยียค่ะ ค่าเข้า60 บาทค่ะ หางบัตรเอาไปแลกซื้อกาแฟเป็นส่วนลดได้ค่ะ
ไฮเดรนเยียเขาค้อหรือจีโน่คาเฟ่ ที่นี่มีทุ่งดอกไฮเดรนเยียขนาดใหญ่มีพื้นที่กว่า 10 ไร่ ซึ่งปลูกอยู่บริเวณเชิงเขาทำให้เรามองเห็นวิวทิวเขาได้อย่างสวยงาม พิกัดอยู่เลยทางแยกขึ้นกังหันลมเขาค้อประมาณ 300 เมตร ดอกไฮเดรนเยียจะเริ่มออกดอกตั้งแต่เดือนตุลาคมนะคะ ดอกไฮเดรนเยียจัดเป็นดอกไม้ที่มีความสวยที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลก ดอกไฮเดรนเยียหมายถึงแทนคำขอบคุณหรือ Thank you understand ขอบคุณที่เข้าใจและยอมอยู่เคียงข้างกันมาตลอด สาวๆ ต้องคู่กับดอกไม้ห้ามพลาดที่นี่เด็ดขาดเลย
ระหว่างดอกไฮเดรนเยียกับหน้า อันไหนใหญ่กว่ากัน ดูแล้วน่าจะเป็นหน้าเนาะ แต่ถ้าไหนสวยกว่ากัน ดอกไม้สิคะ ตลก แล้วเราก็มาอยู่กันที่นี่ค่ะ สวนดอกมาการเร็ตคัตเตอร์
ดอกมากาเร็ตคัตเตอร์ เป็นดอกไม้สีม่วงสวยงามปลูกเป็นทิวแถว สาวๆนิยมมาถ่ายภาพกันมากมายเลย สวยอะ
และที่นี่คือไร่ GB ค่ะ
และสวนดอกไม้สุดท้ายของวันนี้ คือสวนดอกไม้ GB ที่ทุ่งกังหันลมค่ะ ช่วงเดือนธันวาคม ดอกไม้ทุกชนิด บานสะพรั่งสวยงามมากๆ สามารถเดินเล่นเข้าไปถ่ายรูปกันได้แบบเพลินๆ ไม่ว่าจะเป็นแปลงดอกทิวลิป ดอกลิลลี่ ดอกเสี้ยน สำหรับสาวๆ อย่าลืมหาชุดสวยๆ ใส่มาเที่ยวที่นี่กัน เพราะว่าคุณจะได้รูปภาพสวยๆ กลับไปอวดในโลกโซเชียลเยอะแน่นอน ทุ่งดอกเวอร์บีน่ากำลังบานสะพรั่ง มีช่องทางเดินในแต่ละแถว อยากถ่ายรูปมุมไหนก็เดินถ่ายตามใจชอบได้เลย อ้อ และอย่าลืมแวะเล่นชิงช้าม้งด้วยนะ เดี๋ยวมาไม่ถึง และสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่องโชคกะหลอด Channel ด้วยนะคะ